วันนี้นะคะพบกับพี่ขวัญกับพี่หนึ่งนะคะกลางสายฝน
นะครับ
ฝนตกหนักมาก
เห็นไหมครับฝนตกหนักมากนะ
วันนี้นะคะ พบกับพี่ขวัญกับน้องตองหนึ่งนะคะเอารถตู้หน้ายาว Commuter นะคะ
ครับ
เอามาเสนอลูกค้าเข้าใหม่ๆเลย ซิงซิงสดๆเลยน้องหนึ่ง ปีอะไรนะคะ
ปีสองพันสิบเก้านะครับ เครื่องดีเซลเกียร์ออโต้ นะครับขายอยู่ในหนึ่งล้านห้าหมื่นบาท นะครับหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะครับกับรถตู้หน้ายาวสีบรอนซ์เงินโตต้านะครับ Commuter หน้ายาวนะครับตัวเครื่องยนต์ดีเซลสองพันแปด
เครื่อง สองจุดแปด
ใช่ครับเกียร์ออโต้ นะครับสวยๆทั้งคันมีตำหนิแค่ตรงนี้นิดเดียว
อ่า อันนี้ถือว่าชิวๆนะเพราะว่าสีหลุดออกไปมันเห็นสีเนื้อในแปลว่าสีมันบาง
ใช่ ใช่ สีมันบาง
น้องหนึ่งกระจังหน้าของมันเนี่ยมันจะดุดันขึ้น
ถูกต้อง สองชั้นเหมือนกัน
สองชั้นนะคะแล้วก็ไฟจะดวงใหญ่มากนะคะลูกค้ามีใครรู้บ้างว่าเราสตาร์ทเครื่องไว้
ไม่มีครับ
เงียบมาก
มีแต่เราที่รู้
ไม่ใช่เครื่องเบนซินนะคะเครื่องดีเซลนะคะแต่เครื่องเงียบมาก
เครื่องดีเซล เครื่องตัวใหม่นะครับเงียบเป็นปกตินะครับ
เงียบมากค่ะลูกค้า
อ่ะ
กระจกค่ะน้องเนืองเราเราหนีข้ามมันไม่ได้นะ
ใช่ครับ
มันคือออปชั่นเสริมเข้ามาเต็มรูปแบบ
นี่คือมุมอับนะครับพอมุมอับเสร็จปุ๊บมามิติของตัวรถ
โอ้โห
ดูเหมือนง่ายนะครับแต่รถรุ่นนี้หน้ายาวมันจะมีเหลี่ยมเยอะขึ้น
ดูสิคะ
เปิดเสร็จนะครับคุณพี่ขวัญ
ขา
ดูนะครับ ขึ้นเหยียบแล้วก็มือจับข้างบนนะครับขึ้น
ตั้ง อันนี้คืออะไรคะน้องหนึ่งใส่ได้
อ๋อแบตเตอรี่
เป็นแบตเตอรี่ค่ะน้องหนึ่ง
นะครับแบตเตอรี่แบตเตอรี่ครับมันมีสัญลักษณ์ไว้อยู่
นี่เป็นแบตเตอรี่นี่ค่ะตัวล็อกตัวเปิดนะคะ
นะ อ่านะครับนี่คือขึ้นแบบนั่งแบบสบายๆนะครับนั่งแบบสบายๆแอร์
ขึ้นมันก็ไม่อยากลงนะสิคะแอร์เย็นเจี๊ยบค่ะลูกค้า
ผม
แอร์เย็นเจี๊ยบแอร์ฉ่ำมากแล้วที่วางแก้วเขาเก๋ไก่สไลเดอร์มากค่ะลูกค้าเนี่ยดูสิคะช่องวางของนี่นี่นะ
โคตรฉ่ำ นะ ใช่มีสองตัว
มีหนึ่งมีสองนะคะเนี่ย
และตรงนั้นนะครับสามารถวางโทรศัพท์ได้แล้วก็ชาร์จแบตได้มีสายต่ออยู่
เนี่ย นี่นะคะ
นะครับ ใช่ครับ
นี่ดูก่อนเขาออกแบบคือมันกว้างมันไฮโซอะเนาะ
นะ
นี่ค่ะอ่ะมองเห็นไหม
นะ
โอ้โห โอ้
รุ่นใหม่นะครับมันจะมีตัวกันลื่น
ค่ะ เนาะ
นะครับระบบกันลื่นนะครับของโตต้านะครับที่ติดมาให้ด้วย
ค่ะ
นะครับมันจะเป็นรูปรถนะครับระบบกันลื่น
คือตัวกันเลื่อนตรงนี้นะคะ
ใช่ มันช่วยในระบบเบรกระบบล้อการควบคุมที่ง่ายขึ้น
ค่ะ
นะครับตัวนี้นะครับหรือที่เขาเรียกว่าตัว ที เอส ซี นะครับของ
อืมใช่ค่ะ
โตโยต้านะครับ
ข้อดีคือแอร์นะพี่ขวัญบอกไว้วิวัฒนาการของเขานะคะ
แอร์เย็น
เพิ่มการเรื่องคอมแอร์เข้ามานะคะ แล้วก็การขับขี่นิ่มนวลขึ้นพี่ขวัญกล้าสาบานตรงนี้เลยฟ้าฝนตรงนี้เลยค่ะ
ขอนี่
ฝนกำลังตกน้องหนึ่ง
ครับ
ว่ามันนิ่มมาก นิ่มนวลมาก มันจะเกิดจากอ่า adapt อ่ารีโวกับ Fortuner ตัวใหม่เข้ามาอ่ะนะน้องหนึ่งนะ บอกก็นั่งสบายน้องหนึ่ง
นะครับเป็นเบาะใหญ่นะครับตัวนี้เป็นเบาะใหญ่นะครับเบาะวีแล้วก็เหมือนคล้ายๆเบาะมิกกี้เมาส์นะครับทำตัวดักมาด้วยเห็นไหมครับมีปีกด้วยนะครับ
ค่ะ หมายถึงมีที่หุ้มคอใช่ไหม
ใช่ นอนสบายนะครับแล้วก็
เวลานอนเอ็นหน่อยค่ะ
สามารถปรับ
คันนี้เบาะสามแถว
นะ
เบาะวีสามแถวนะลูกค้าท่านใดที่จะเอาไปดัดแปลงทำเบาะตัวเอง adapt เพิ่มเติมอะไรได้หมดเลย
นะครับเบาะใหม่ๆนะครับคุณตากล้องครับ แล้วก็ตัวนะครับตำแหน่งเดิมหมดนะครับตัวเคาะกระจกนะครับจากด้านในนะครับนี่เห็นไหมครับตัวแดงๆนะครับ เป็นอุปกรณ์นะครับเฉพาะนะครับเผื่อใคร
เกิดอุบัติเหตุ
ใช่ไว้เคาะกระจกจากด้านในนะครับตัวนี้นะครับ
ค่ะ น้องหนึ่งคะเดี๋ยวพี่ขวัญจะลองปิดประตูคุณน้องหนึ่งอยู่ข้างในก่อนนะแล้วน้องหนึ่งพี่ขวัญจะไม่พูดน้องหนึ่งฟังดูหน่อยว่าเงียบไหมตอนนี้รถเราสตาร์ทอยู่นะ
ได้ ได้ครับ
เป็นไงคะ
เงียบครับ
เงียบ
เงียบมาก
สนิทเลยนะคะ
เงียบมากครับ
ส่วนสัดส่วนของรถมันสูงมันใหญ่เพราะฉะนั้นเขาเพิ่มหลอดไฟเข้ามา
ใช่ นะฮะ
ให้ดูสง่าให้ดูใหญ่เท่า
ใช่ ตัวนี้ตัวนี้เป็นห้าขีด
อีกสองเท่าตัว
สวยงามนะครับดูนะครับเม็ดอาร์คนะครับคราบกาวนะครับนี่ลักษณะเดิมของเขานะครับสวยๆนะครับน็อตข้างบนนะครับไม่มีขยับและอีกอย่างนะครับเบาะข้างหลังครับคุณพี่ขวัญครับ
สวยจริง อืม ช่องทางเดิน
มันมีไว้ให้ช่องทางทางเดินตามกฎหมายกำหนดและก็เวลาเกิดอะไรฉุกเฉินสามารถออกจากข้างหลังได้นะครับ
เอ็กซ์เดน จ้ะตัวอะไรคะ
นะครับ ตัวขันยางอะไหล่
ขันยางอะไร
นะครับปิดอย่างดีนะครับเห็นไหมครับ
เขาออกแบบมาดีนิดนึงนะ
อ่า นะ
คู่มือค่ะทุกไอเครื่องมือค่ะน้องหนึ่งเห็นไหมผูกไว้ตรงนั้น
เครื่องมือ นะครับประแจนะครับตัวขันล้อนะครับส่วนแม่แรงก็อยู่ข้างๆที่พี่ขวัญดึงให้ดูเมื่อกี้
อ่า ค่ะ
เกียร์ออโต้
อันนี้ก่อนนี่แอร์
นี่แหละที่ผมพูดเมื่อกี้
แอร์ตัวหลังนะคะนี่คือแอร์ตัวหลังคุณสามารถปรับปรับตัวนี้ได้เลยนะลูกค้าคุณไม่ต้องว่า
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าเป็นรุ่นเก่าเปิดแอร์ก็จริงแต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปปรับแอร์เขา
ใช่
แต่รุ่นใหม่นี้คุณปรับแอร์ให้ลูกค้าด้านหลังได้เลยเกียร์ออโต้ขับสบายค่ะลูกค้าไม่ต้องไปนั่งปวดแข้งปวดขาเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ไม่
ช่องนี้เขาไว้ทำอะไรครับเขาไว้ใส่วิทยุ
ใช่
แต่มันไม่เคยถูกถอดใส่วิทยุ
เป็นเดิมๆ standard original จากป้ายแดงมาเลย
ใช่แต่เราก็จะทำการใส่ให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าครับไม่ต้องห่วงเรื่องวิทยุ
ใส่ให้เลยเหรอ
ใส่ให้นะครับแต่
แถมอะไรบ้างอะแถมอะไรบ้าง
อ่ะมีวิทยุนะครับวิทยุใหม่ๆนะครับ
มีวิทยุใหม่ๆ
อ่ามีม่านรอบคัน
มารอบคัน
นะครับเอาทีวีไปเลย
ทีวีหนึ่งเครื่อง
นะครับเอา
เอาคูปองน้ำมันให้ลูกค้าอีก
คูปองน้ำมันก็ก็ได้นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้นะครับลูกค้า
เป็นพิเศษพิเศษไป
นะลูกค้าที่น่ารักทุกท่านแต่ตัวนี้นะครับสิ่งที่ข้างบนนะครับพี่ขวัญ
ขา
ที่พี่ขวัญเห็นเวลาขึ้นรถตรงนี้ก็จับได้นะ อ่ะ
แข็งแรง
และตรงนี้ครับ
ใส่ของ
ไว้ใส่ของนะครับ
ได้มาก
ใส่ของสำคัญสำคัญนะครับ
นี่แว่นตา
หรือใครเก็บอ่าค่าวงค่าวินใส่ตังก็ได้นะครับ
เนี่ย ได้เลย ได้เลยค่ะ นี่ไม่เคยใช้งานนะคะ แถมกล้องติดหน้ารถอีกดีไหม
ได้ไม่ใช่ปัญหา
แถมไปเลย โอ้โห กี่แถมแล้วเนี่ยนะคะ
นะเอากล้องติดหน้ารถไปด้วยแล้วกันนะครับก็
เอาไปเลยนะคะ
แต่ที่อยากให้ดูนะครับนี่คือหนึ่งคันหน้าคันหน้าเขาจะใหญ่รุ่นใหม่
ปกติคันหน้ารถจะอยู่ตรงนี้
ตรงนี้แต่รุ่นใหม่จะอยู่แบบนี้ตั้งแต่เพจนะครับตั้งแต่น็อตนะครับไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียว
แล้ว สุดยอด มันใหญ่อลังการนะคะ
นะ ตัวนี้นะครับมกนะครับมันจะมีรหัสโค้ดมันอยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ข้างหน้านะครับจะเป็นรอยจุด
ค่ะ
mark นะครับต่างๆน็อตไม่มีขยับเดิมสวยงามสนิทอยากทราบจุดไหนรายละเอียดแบบไหนของตัวรถหรือไฟแนนซ์ต่างๆโทรเข้าหาเบอร์
ค่ะ ค่ะ ศูนย์แปดหกสามหนึ่งห้าเก้าเก้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ
นะครับอีกครั้ง
ศูนย์แปดหกสามหนึ่งห้าเก้าเก้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ
ส่วนผมนะครับศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หกนะครับผมชื่อตองหนึ่งตัวดำคนใต้อ้วนอยู่คนเดียวทั้งเต็นท์นะครับจำไม่ยากครับลูกค้าครับ
และก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
ครับ
แล้วมาดูกันว่าใครจะเป็นเจ้าของคันนี้คนต่อไปค่ะ
ถูกต้องครับ
วันนี้ลาก่อนเนาะน้องหนึ่งนะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับสวัสดีครับ